สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องของคำคล้องจองอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือจะทบทวนให้ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะ อ่านักเรียนดูสองข้อความนี้ ยิ้มแย้มแจ่มใส นักเรียนสังเกตในส่วนของสีน้ำเงินนะคะ ขยันขันแข็ง นักเรียนสังเกตในส่วนของสีแดง คำว่าแย้มกับคำว่าแจ่มในส่วนสีน้ำเงินเห็นไหมเอ่ย คำว่าขยันกับคำว่าขันในส่วนสีแดง มีลักษณะเป็นคำที่มีเสียงคล้องจองกัน เรามาดูซิว่าคำคล้องจองหมายถึงอะไร คำคล้องจองคือคำที่มีเสียงสัมผัสกัน สัมผัสอย่างไร ต้องเป็นคำที่ประสมสระเสียงเดียวกัน ถ้ามีตัวสะกดก็ต้องเป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตราเดียวกันด้วย คำคล้องจองที่ไม่มีตัวสะกด ก็คือคำในมาตรากอกานะคะ ยกเว้น สระอำ สระไอ สระไอ และสระเอา เพราะมันเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดอยู่แล้ว นักเรียนลองมาดูนะคะ อย่างเช่น ม้า ม้าสามารถคล้องได้กับป่า จ้า ตะกร้า หนา หญ้า สง่า มีสระอาเหมือนกันเห็นไหมคะ ต่อไป นี้ ก็จะไปคล้องกับปี สี ดี ที่ พี่ ชี้ หนี มีสระอีเหมือนกันนะคะ ครัว มัว ตัว ชั่ว รั้ว ขรัว กลัว สลัว ใช้สระอัวเหมือนกัน แม่ แต่ แน่ แท้ แปล แตร ใช้สระแอเหมือนกัน ต่อไปแบบมีตัวสะกดนะคะ มาดูที่มาตรากง ถ้าเป็นมาตรากง ทุกคำจะต้องสะกดด้วยงองู แล้วก็ไปดูสระด้วย เราต้องดูสระกำกับไปด้วยนะคะ คง วง ตรง ลิง วิ่ง กลิ้ง จริง มาตรากล วัน นั้น ชั้น เขียน เพียร เปลี่ยน มาตรากลม ลม ก้ม ขนม ห้าม ถาม ปราม มาตราเกย เนย เคย เย้ย เรื่อย เหนื่อย เปื่อย มาตรากก ทุกข์ สุข ปลุก เสก เลข เมฆ มาตรากด จืด ยืด มืด พิษ ทิศ สนิท มาตรากบ แบบ แอบ แปลบ สูบ รูป ธูป นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าคำที่คล้องจองกันนี้มีเสียงสระและเสียงตัวสะกดเหมือนกัน แต่มีเสียงวรรณยุกต์ต่างกันได้ และจะมีพยัญชนะต้นหนึ่งตัวหรือสองตัวก็ได้นะคะ อ่ะ นักเรียนมาดูตัวอย่างคำคล้องจองกันนะคะ คำคล้องจองที่มีสองพยางค์ดูตามคุณครูไปเลยนะ รำพัน กันไกร บางคนสงสัยว่าทำไมพันกับกัน มันหน้าตาไม่เหมือนกัน แต่ทำไมถึงคล้องจองกัน เอาเสียงของมันนะคะ นักเรียนลองเขียนคำอ่านของคำว่ากันไกรสิ มันก็จะเขียนเป็นไม้หันอากาศกับนอหนูเช่นกัน รำพัน กันไกร ใหญ่ยิ่ง วิงวุ่น คุ้นเคย เฉยชา ท้องฟ้า ท้าทาย สายแล้ว แก้วน้ำ ลำคลอง หมองมัว จะพบว่าพยางค์สุดท้ายของคำหน้า มีเสียงคล้องจองกับพยางค์แรกของคำต่อไป คำคล้องจองที่มีสามพยางค์ นาฬิกา เสียงฮาเฮ กาจะไปคล้องกับฮา เสียงฮาเฮ ไกวเปลน้อง เฮ จะไปคล้องกับเปล ไกวเปลน้อง คล่องแคล่วดี น้องจะไปคล้องกับคล่อง คล่องแคล่วดี สีชมพู ดีจะไปคล้องกับสี เด็กนักเรียน อ่านเขียนเก่ง เรียนจะไปคล้องกับเขียน อ่านเขียนเก่ง รีบเร่งทำ เก่งจะไปคล้องกับเร่ง รีบเร่งทำ น้ำใจดี ทำจะไปคล้องกับน้ำ น้ำใจดี หน้าที่เรา ดีก็จะไปคล้องกับที่ ในส่วนของคำคล้องจองที่มีสามพยางค์ พยางค์สุดท้ายของคำแรก จะไปคล้องกับพยางค์ที่สองของคำถัดไปก็ได้ หรือพยางค์สุดท้ายของคำแรก จะไปคล้องกับพยางค์แรกของคำถัดไปก็ได้ ให้นักเรียนดูตามแผนภูมินี้เลยนะคะ คำคล้องจองที่มีสี่พยางค์ บ้านเมืองของเรา ต้องเอาใจใส่ เราจะไปคล้องกับเอา ต้องเอาใจใส่ เด็กไทยรักชาติ ใส่จะไปคล้องกับไทย เด็กไทยรักชาติ ไม่เขลาขลาดกลัว ชาติก็จะไปคล้องกับขลาด กระเป๋าของใคร ใบนี้สีสวย ใคร คล้องกับใบ ใบนี้สีสวย ฉันช่วยถือให้ สวยก็ไปคล้องกับช่วย ฉันช่วยถือให้ น้ำใจเพื่อนกัน ให้ก็จะไปคล้องกับใจ นักเรียนดูได้ตามแผนภูมิเลยนะคะ คุณค่าของคำคล้องจอง คำคล้องจองมีประโยชน์ในการใช้แต่งบทร้อยกลอง ให้มีความไพเราะ เช่น นักเรียนมาดูกลอนสี่นะ ดูศึกษาไว้ก่อน เดี๋ยวจะได้เรียนตอนป สาม ป สี่ นะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใส จิตใจสดชื่น ท่าทางเริงรื่น ผู้อื่นชื่นชม ดูสัมผัสคล้องจองนะคะ บทร้อยกลองจะต้องมีสัมผัสคล้องจองกัน นักเรียนมาฝึกอ่านคำคล้องจองด้วยกันนะคะ อ่ะ นักเรียนลองมาดูคำคล้องจองสองอันนี้นะคะ อันแรกเขาจะคล้องคำต่อคำ แต่ข้างล่างเขาจะคล้องกันหมดเลยนะคะ อ่ะ ลองมาดูกัน ประเทศ เขตแดน ค่ำคืน รื่นเริง บรรจบ พบปะ นิ้วมือ ถือของ เป็นหวัด คัดจมูก ตั้งใจ ใฝ่รู้ อ่ะ ส่วนอันนี้นะคะ จะคล้องกันยาวไปเลยเนาะ อ่ะ ดูนะ โชคดี มีสุข ทุกส่าง จางหาย สายบัว กลัวเกรง เพลงโปรด โขดหิน บินสูง ฝูงนก กกลูก ปลูกผัก ครูก็ต่อให้ รักเธอ เจอกัน วันพุธ หยุดแล้ว แก้วแตก แลกเหรียญ เขียนอ่าน บ้านสวย รวยทรัพย์ นับเลข เด็กดี มีสุข ทุกวัน ต่อกันไปเรื่อยๆแบบนี้ได้นะคะ เราศึกษาให้ถ่องแท้ก่อน เดี๋ยวเปิดเทอมเรามาเล่นกัน อ่ามาดูกันอีกตัวอย่างหนึ่งเลย รักแม่พ่อ รู้พอเพียง พ่อจะไปคล้องกับพอ รู้พอเพียง เสียงไพเราะ เพียงก็จะไปคล้องกับเสียง เสียงไพเราะ ฟังสนอหู เราะ มาคล้องกับสนอ ฟังสนอหู คุณปู่ย่า หูไปคล้องกับปู่ คุณปู่ย่า ตามองดู ย่าก็ไปคล้องกับตานั่นเองอ่ามาดูแบบสี่พยางค์ พวกเราเด็กดี ล้วนมีความคิด ดีก็ไปคล้องกับมี ล้วนมีความคิด พินิจไตร่ตรอง คิดจะไปคล้องกับนิด นออีจอนิดเห็นไหมเอ่ย พินิจไตร่ตรอง มองดูเหตุผล ตรองจะไปคล้องกับมอง มองดูเหตุผล อดทนภาคเพียร ผลก็จะไปคล้องกับทน อดทนภาคเพียร อ่านเขียนทุกวัน เพียรก็จะไปคล้องกับเขียนนั่นเอง ดูจากสีสังเกตง่ายๆนะคะ สระเดียวกัน ตัวสะกดในมาตราเดียวกัน นักเรียนอ่านบทร้อยกรองแล้ว ช่วยกันบอกคำที่มีเสียงคล้องจองกันนะคะ อ้าว สำหรับบทร้อยกรองนี้ คุณครูฝากเป็นการบ้านด้วยเลย ให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำที่คล้องจองกัน แล้วโยงเป็นแผนภูมิให้ครู หรือถ้าใครไม่ขีดเส้นใต้ นักเรียนจะวงกลม วงกลมปุ๊บ ในบรรทัดเนี่ย แล้วระบายสีเดียวกันให้ครูก็ได้นะ เอาแล้วแต่เลือกทำได้สองวิธีนะคะ เอาแค่บรรทัดกับบรรทัดก็พอ ไม่ต้องโยงข้ามระหว่างบรรทัดหรอก เนาะ เอาแค่บรรทัดต่อบรรทัดนะคะ ฝากการบ้านด้วยนะ อ่าเดี๋ยวครูสมมุติให้ เอ้ย ไม่ใช่ คุณครูยกตัวอย่างให้ ถนนหนทาง ทุกอย่างสร้างไว้ นักเรียนมาดู เราดูที่พยางค์สุดท้าย ทออางอทาง เห็นไหมคะ ทางจะไปคล้องกับอย่าง อยอางออย่าง ไม่เอกอย่าง เห็นเปล่า เออ นักเรียนก็วงกลมทางกับอย่าง ให้ครูแล้วระบายสี หรือวงกลมคำว่าสร้างไปด้วยก็ได้ อย่างเนี่ยเขาไปคล้องกับคำว่าสร้างใน ในประโยคเดียวกัน เขาเรียกว่าอะไรนะ ในวรรคเดียวกันน่ะ เออ อย่างคล้องกับสร้างได้อีก ต่อมาประชาชาวไทย เข้าใจรักษาคำว่าไทย สระไอเห็นไหม อ่าก็ไปคล้องกับคำว่าใจ นักเรียนก็อาจจะวงกลมคำว่าไทย แล้วก็ไปวงกลมคำว่าใจใช่ไหม แล้วนักเรียนก็ระบายสีเขียวที่คำว่าไทย แล้วก็ไประบายสีเขียวที่คำว่าใจให้ครู แบบนี้ครูก็เข้าใจแล้ว เอาเป็นบรรทัดต่อบรรทัดนะคะ ไม่ต้องโยงข้ามบรรทัดนะ อ่ะ เดี๋ยวครูอ่านให้ฟัง ถนนหนทาง ทุกอย่างสร้างไว้ ประชาชาวไทย เข้าใจรักษา แม่น้ำลำคลอง ให้มองงามตา ขยะใดหนา โปรดอย่าทิ้งกัน อีกสามัคคี ต้องมีให้มั่น คนไทยรักกัน สุขสันต์แก่ใคร พระเจ้าอยู่หัว ชนทั่วถิ่นไทย สุขทุกข์ห่วงใย ทรงใส่ใจจริง หากเราปรองดอง ทะต้องสุขยิ่ง ทั่วไทยชายหญิง จงรักภักดี ฝากการบ้านด้วยนะคะ สำหรับเรื่องคำคล้องจองก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้ ฝากเด็กๆ ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปวิดีโอ สอนทำแบบฝึกหัดในหนังสือภาษาไทย ฝากตั้งใจฟังครูด้วย ไม่เห็นหน้ากันในคลิปนี้มันก็จะ ครูโบก็ไม่รู้ว่ามันฟังรู้เรื่องหรือเปล่านะ อ่ะ ฝากด้วยนะคะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อน ฝากเด็กๆ ถ้าออกจากบ้านอย่าลืมสวมแมส และพกเจลแอลกอฮอล์ ล้างมือบ่อยๆ ถ้าอยู่บ้านก็ล้างมือบ่อยๆได้ ล้างด้วยน้ำสะอาดแล้วก็ฟอกสบู่นะคะ คุณครูต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ